insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News เพื่อไทยแนะภูมิใจไทย เปิดใจกว้าง อย่าทำเป็นเด็ก ยัน ถ้าผ่านร่างพรบกัญชา คนลุ้นคุก เสพยาเต็มเมืองแน่ ที่รัฐสภา นายสุทินคลังแสง สสมหาสารคาม และรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย แถลงจุดยืนพรรคเพื่อไทย ต่อร่างพระราชบัญญัติ พรบกัญชากัญชง ที่ถูกถอนออกไปปรับปรุงแก้ไข ว่าร่างพรบดังกล่าว สามารถทำได้ แต่ต้องไม่ใช่กัญชาเพื่อสันทนาการ จุดยืนของเราต้องเป็นกัญชาทางการแพทย์มาตลอด พรรคเพื่อไทยเฝ้ามองมาตลอดว่าถ้ารัฐบาลทำในกรอบทางการแพทย์จะสนับสนุน แต่ถ้าเกินจากกรอบนี้เราไม่สนับสนุน ที่ผ่านมาตั้งแต่ปี หกสอง รัฐบาลมีเวลาในการวางแผน และจัดระเบียบเรื่องการควบคุม ซึ่งรัฐบาลและพรรคภูมิใจไทยควรเสนอกฎหมายควบคุมก่อน แล้วจึงออกประกาศกระทรวงสาธารณสุข แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมีประกาศกระทรวงสาธารณสุขเพื่อปลดล็อกกัญชาเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ หกสี่ ขณะที่ยังไม่มีกฎหมายควบคุม นี่คือข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น นอกจากนี้ยังพบว่าในประกาศกระทรวงสาธารณสุขไม่ใช่กัญชาทางการแพทย์อย่างเดียว แต่เป็นกัญชาทางสันทนาการ เรายิ่งมีความเป็นห่วง เพราะไม่มีข้อใดที่ห้ามเสพ ห้ามพี รวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขยังเชิญชวนให้พีได้พรรคเพื่อไทยท้วงติงมาตลอดว่าประกาศกระทรวงสาธารณสุขเลยเถิดเกินไป แต่ที่พรรคเพื่อไทยให้โอกาสรัฐบาลเสนอร่างพรบกัญชาเข้ามาในสภาเพื่อที่จะควบคุมการใช้ เราจึงยกมือรับหลักการให้วาระแรก โดยตั้งความหวังว่าในชั้นกรรมาธิการ กมธ.จะไปแก้ไขปรับปรุงให้มีการควบคุมที่ดี โดยเฉพาะสิ่งที่สังคมกังวล ซึ่งเราคาดหวังว่าแต่สุดท้ายพบว่าไม่มีการควบคุมการนำไปใช้ในทางที่ผิดเลย และยังพบว่าในร่างพรบฉบับนี้ส่งเสริมให้ใช้ในทางสันทนาการด้วย ดังนั้นเมื่อเข้าสู่สภาอีกครั้ง มีความเป็นห่วงจากทุกองค์กรที่ได้ส่งข้อมูลให้สสช่วยยับยั้งร่างกฎหมายฉบับนี้ พรรคเพื่อไทยต้องฟังเสียงจากทุกฝ่าย ประกอบกับที่เราติดตามมาตลอด เห็นตรงกันว่าร่างพรบฉบับนี้น่าผิดหวังอย่างมาก ซึ่งเกินหลักการที่ให้ไว้ และมีการเพิ่มมาตราจำนวนมาก โดยเป็นการเพิ่มเพื่อส่งเสริมให้ใช้กัญชาทางสันทนาการ นายสุทินกล่าวต่อว่าวันนี้ถ้ายังออกกฎหมายฉบับนี้คนจะล้นคุกคนจะเสพยาเต็มบ้านเต็มเมืองอาชญากรรมจะเกิดจนคุกไม่มีที่ขังแต่ถ้าให้กัญชากลับไปเป็นยาเสพติดก็ไม่ต้องตกใจเพราะไม่มีการตามจับย้อนหลังอยู่แล้ววันนี้เป็นแบบนี้เพราะรัฐบาลกลัดกระดุมเม็ดแรกผิดที่ประกาศให้กัญชาออกจากบัญชียาเสพติดดังนั้นปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นพรรคเพื่อไทยเป็นคนตามแก้ให้ไม่ใช่ขัดขวางไม่ใช่เฉพาะพรรคเพื่อไทยแต่พรรคร่วมรัฐบาลรวมถึงองค์กรทางการแพทย์ซึ่งมีแต่พรรครัฐบาลบางพรรคที่ไม่ฟังทุกฝ่ายเลยนายสมคิดเชื้อคงสสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยกล่าวกรณีที่มีการระบุว่าคนของเพื่อไทยไปทำธุรกิจกัญชาว่าเราไม่ได้ไปดูเรื่องการลงทุนเพราะเป็นธุรกิจของเขาเราไม่เกี่ยวทั้งนี้พรรคเพื่อไทยไม่เคยตกใจกับนโยบายพรรคไหนเลยไม่เกี่ยวกับประเด็นการเมืองแต่เราจะทำอย่างไรที่จะปกป้องสังคมส่วนรวมได้ดังนั้นก่อนจะโทษใครต้องมองตัวเองก่อนไม่ใช่ไปโยนให้พรรคอื่น ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ